สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับน้องอันนะคะ ที่ช่องชาญยนต์ สองพันห้า นะคะ บอกเลยนะคะ วันนี้น้องอันจะพาทุกท่านนะคะ มาชมรีวิวแบบเต็มกับรถรุ่นใหม่นะคะ อย่าง New Honda Giorno Plus นะคะ บอกเลยนะคะว่ารถรุ่นนี้นะคะเพิ่งเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเรานี้เองนะคะ ซึ่งรถรุ่นนี้นะคะ New Honda Giorno Plus นะคะ เป็นรถโมเดิร์นคลาสสิกสไตล์อิตาลีอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะคะ เป็นรถแบบรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูทำให้รถมีความดูโมเดิร์นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็เปิดตัวมาทั้งหมด สอง type นะคะ มีทั้ง ABS Type แล้วก็ในส่วนของรุ่น Standard Type นั่นเองนะคะ รุ่น Standard Type ก็เปิดตัวมาทั้งหมด สี่ สีนะคะ ก็มีสีเหลืองนะคะ สีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็สีขาวนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของรุ่น ABS Type นะคะ ก็เปิดตัวมาทั้งหมด สาม สีค่ะ มีสีแดงนะคะ แล้วก็มีสีเทานะคะ แล้วก็ที่จอดอยู่กับน้องอันนะคะ เป็นสีขาวนะคะสำหรับใครหลายคนนะคะ อยากรู้ว่าในส่วนของรุ่น ABS แล้วก็ตัว Standard เนี่ยต่างกันยังไงนะคะ เหตุผลหลักๆ แรก ๆ เลยหนึ่งนะคะ ระบบเบรกนะคะ ก็ระหว่างตัว Standard นะคะ เป็นระบบเบรกแบบ combine brake นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ABS นะคะ ก็เป็นระบบเบรกแบบ ABS เบรกนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ในส่วนของตัว ABS นะคะ ก็มีเบาะสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็แฮนด์สีน้ำตาล ซึ่งตัว Standard จะเป็นสีดำนั่นเองค่ะ ทรงนะคะของเขาก็เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ตามสไตล์รถโมเดิร์นคลาสสิกเลยนะคะทำให้ตัวรถเรามีความโดดเด่น แล้วก็สวยงามตามรูปทรงและสไตล์ของเขานะคะ แล้วก็ด้านนอกนะคะ ตั้งแต่ไฟหน้านะคะ ก็มีในส่วนของรูปทรงกลมนะคะ สวยงามนะคะ ไฟหน้าไฟท้ายนะคะของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็ถัดลงมานะคะ จะเป็นในส่วนของโลโก้นะคะ โลโก้ของ Honda นะคะ ตัวนี้ตัวครอบตัวโลโก้เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นสีขุ่นได้นั่นเองนะคะ แล้วในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะถูกออกแบบให้มีความดูต่ำลงมานะคะ อยู่แถวๆแก้มด้านล่างเลยนะคะ ก็ตามสไตล์รถอิตาลี แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ เป็นแบบหลอดไส้อยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ถัดลงมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กขอบ สิบสอง นะคะ แล้วก็ที่สำคัญในรถรุ่นนี้นะคะ ใช้ยางแบบดูโรนะคะ แบบว่าเป็นยางที่ใช้ในรถที่เป็นรถสายลุยๆหน่อยนะคะ แล้วก็ล้อแม็กขอบ สิบสอง ของเราจะอยู่ทั้งล้อหน้าและล้อหลังเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบเบรกของคันนี้จะเป็นในส่วนของ ABS เบรกนะคะ ก็เสริมความปลอดภัยนะคะ ป้องกันในส่วนของล้อล็อกท้ายสะบัดนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ก็ออกแบบมาให้มีขนาดใหญ่นะคะ เวลาที่เราเบรกกระทันหันหรือว่าเบรกที่แบบว่ารถมาตามหลังเราก็จะเห็นรถเราได้อย่างชัดเจนนะคะ ก็เสริมความปลอดภัยของผู้ขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนของที่พักเท้าของเจ้า Giorno Plus นะคะ ตัวนี้ก็จะถูกออกแบบให้กับให้เรียบเนียนไปกับตัวรถนะคะ เวลาที่แบบว่าเราไม่มีคนซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ไม่ดูเกะกะ แล้วก็รูปรถรูปทรงของรถเราเนี่ยก็คือดูสวยงามมากยิ่งขึ้นเองนะคะ เวลาที่เราขับขี่ ปัดเรือนไมล์นะคะ ก็จะเป็นแบบ แอล ซี ดี ดิจิตอลนะคะ ตัวนี้ก็จะแสดงฟังก์ชันพื้นฐานครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัตราความเร็วระดับน้ำมันนะคะ แล้วก็ในส่วนของการแจ้งเตือนระบบ Idling Stop แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้มีการแจ้งเตือนในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือ Oil Change นั่นเองนะคะ เมื่อครบรอบนะคะ เขาจะแจ้งเตือนบนหน้าจอของเราเลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถนำรถเข้าไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ใกล้บ้านได้เลยค่ะ เรามาดูในส่วนของ Honda Smart Controller กันนะคะ ตัวนี้ก็จะมี seat นะคะ ก็เปิดปิดใต้เบาะ แล้วก็มีฟังก์ชันในส่วนของ Fuel นะคะ ในการเปิดปิดถังน้ำมันนั่นเองนะคะ ซึ่งจะทำงานร่วมกับตัวนี้นะคะ Honda Smart Key นะคะ นี่เลยค่ะ Honda Smart Key นะคะ ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด สาม ฟังก์ชันด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณเปิดปิดกุญแจนะคะ สัญญาณเรียกหารถ แล้วก็ในส่วนของสัญญาณกันขโมยนั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของขอเกี่ยวอเนกประสงค์นะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ไปซื้อของที่ตลาดนะคะ ของเยอะนะคะ จุใน U-Box ของเราไม่พอนะคะ สามารถตัวนี้ก็สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะคะ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะคะ เรามาดูในส่วนของถังน้ำมันของเรากันบ้างนะคะ ถังน้ำมันก็จะถูกออกแบบมาให้มีอยู่ทางด้านหน้านะคะ ก็สำหรับลูกค้าก็จะสะดวกสบายนะคะ เวลาที่เติมน้ำมันก็ไม่ต้องลงรถเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะสามารถจุน้ำมันได้ถึง ห้าจุดสี่ ลิตรนะคะ อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก กิโลลิตรนะคะ ในส่วนของ U-Box นะคะ ตัวนี้สามารถจุได้ถึง สามสิบ ลิตรนะคะ นี่น้องอันใส่ของมาเยอะมากนะคะ อันนี้ก็สามารถจุได้บอกเลยว่าลูกค้าที่ไปซื้อของนะคะ สามารถเอาใส่ไว้ในนี้นะได้เลยนะคะ เรามาดูหัวใจหลักของเจ้า Giorno Plus กันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี อี เอส พี Plus สี่ วาล์วนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Lead หนึ่งสองห้า นะคะ บอกเลยนะคะว่าขับดีเยี่ยมแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมในส่วนของสมรรถนะการขับขี่ของเจ้า New Honda Giorno Plus กันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่น้องอันได้ทดลองขับนะคะ ในส่วนของเจ้า Giorno Plus ไปแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าอัตราการเร่งการออกตัวนะคะ ดีมากๆ บิดติดมือสุดๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ ในส่วนของเวลาที่เราขับไปแล้วเมื่อมีการเบรกกระทันหันนะคะ ตัวนี้ก็ มีระบบเบรกแบบ ABS นะคะ ก็คือตอบสนองเราดีมากๆนะคะ ป้องกันล้อล็อกท้ายสะบัดเครื่องยนต์มีความ smooth ลื่นไหลนะคะ บอกเลยว่าสมรรถนะของเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ ดีเยี่ยมค่ะ ค่ะในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ บอกเลยนะคะว่าเจ้า New Honda Giorno Plus นะคะ ทางชาญยนต์ของเรานะคะ ขายเท่ากับราคาแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น ABS หรือว่ารุ่น Standard Type นะคะ อย่างเจ้าตัว Standard Type นะคะ เราก็ขายเท่ากับราคาแนะนำอยู่ที่ หก หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของเจ้า ABS Type นะคะ เราก็ขายเท่ากับราคาแนะนำเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ที่ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นเงินผ่อนนะคะ บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็น Type ABS Type นะคะ หรือว่าตัว Standard Type เราก็รับรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาทเท่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ช่องชาญยนต์ สองพันห้า นะคะ